พี่หมูกระทะ เมื่อคืนพี่เห็นยังลิเวอร์พูลแพ้เละคาบ้าน 1-4 อ่ะ PSV นี่มาหลอนถึงแอนฟิลด์เลยนะ คาบ้าน คาบ้านอีกแล้วอ่ะพี่
อย่าย้ำสิไอ้น้อง เดี๋ยวพี่น้ำตาไหล 1-4 ใน UCL แถมแพ้คาบ้าน2นัดติด โอ้ย พี่เจ็บจนชาไปหมดแล้ว
โอ้โอพี่ แต่นี่นัดใหญ่สุดในยุโรปนะพี่ ใครจะไปคิดว่าลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านโดนถล่มแบบนี้อ่ะ คือพี่เล่นในบ้านนะ แต่โดนยิงเหมือนเตะสนามซ้อมอ่ะพี่
น้องชาบู นี่พี่เจ็บอยู่นะ PSV มันเล่นเหมือนมาจากอนาคตน่ะ พี่ดูแล้วงงไปหมด 1-4อะน้อง มันไม่ใช่สกอร์ มันคือฝันร้ายระดับ 4K
โหย พี่หมูกระทะ บอกเลยนะ ถ้าแพ้คาบ้านนัดเดียวพอรับได้ แต่นี่แพ้คาบ้านสองนัดติดแบบเละๆทั้งคู่ ถ้าเป็นเกม ROV นี่เขา reset rank แล้วนะพี่
เออ พี่ก็อยาก reset เหมือนกันแหละน้อง โดนยิงที พี่แทบปิดทีวีกลางคัน แต่พี่ก็รักลิเวอร์พูลอยู่ดีนะ แพ้ก็เชียร์เหมือนเดิม
งั้นผมขอโทษที่แซวแรงนะพี่ บอลแบบนี้แหละ วันนี้ล้ม วันหน้าอาจชนะสวยๆก็ได้ นัดหน้าสู้ใหม่พี่หมูกระทะ เราเป็นเพื่อนกัน ทีมแพ้ก็ยังยืนด้วยกันเสมอ
โอเคน้อง พี่เจ็บ แต่พี่ไม่ท้อ ฟุตบอลมันหมุนได้ เดี๋ยวหงส์พี่กลับมาแน่นอน
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ติดตามได้ที่ช่อง Fun Wisdom คำคมกวนฮาและสุภาษิตไทย แนะนำสติ๊กเกอร์ไลน์จากแฟนบอลเพื่อแฟนบอล และสติ๊กเกอร์น่ารักอื่นๆ ได้ที่ลิงก์คำอธิบายหน้าช่อง ต้องจัดแล้วอย่าพลาด